เข้ากับเงาของกระดูก Cow and the Bones Reflection เข้าคือ ก้อนขนสีน้ำตาล อ่อนที่ร่าเริงที่สุดในหมู่บ้านบล็อก เขาเพิ่งพบสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่สุด กระดูกบล็อก ก้อนใหญ่สีขาววาววับ ฮึมฮึมเขาขับกระดูกไว้แน่น เขากำลังกลับบ้านอย่างมีความสุข แต่ระหว่างทาง ก็ต้องข้ามสะพานไม้บล็อกเล็กๆ เหนือลำธาร ข้าวชะโงกหน้าลงไปดูน้ำใสๆด้านล่าง โอ้ น้ำที่ใสมากเหมือนกระจกบล็อกเลย เขาเห็นใบหน้าตัวเองในน้ำชัดเจน แต่เดี๋ยวก่อน เขาไม่ได้เห็นแค่หน้าตัวเอง เขายังเห็นสุนัขอีกตัว สุนัขตัวนั้นก็มีกระดูกในปากเหมือนกัน ว้าว กระดูกของเขา ดูเหมือนจะใหญ่กว่าของฉันเสียอีกนะ เขาคิดอย่างรวดเร็ว ความโลภเริ่มเข้าครอบงำหัวใจบล็อกดวงน้อยของเขา ฉันต้องแย่งมันมาให้ได้ เขาตัดสินใจเขาลืมไปเลยว่า กระดูกที่เขาถืออยู่นั้นใหญ่พอสำหรับเขาแล้ว ห้าว เขาอ้าปากกว้าง เพื่อเห่าใส่สุนัขตัวนั้นในน้ำ เขาต้องการทำให้สุนัขตัวอื่นตกใจแล้วหนีไป แต่ทันทีที่เขาอ้าปาก ตูม กระดูกบล็อกก้อนใหญ่สีขาวที่เขาถืออยู่ ก็หล่นจากปาก กระดูกบล็อกก้อนนั้นจมลงไปในน้ำสีฟ้าโปร่งใสอย่างรวดเร็ว และเงาสุนัขตัวนั้นก็หายไปทันที ไม่มีสุนัขตัวอื่นเลย มีแต่เขาคนเดียว กระดูกของฉันหายไปหมดเลย เข้าเรียนรู้บทเรียนสำคัญ เมื่อเราต้องการทุกอย่าง เราอาจจะไม่เหลืออะไรเลย จงมีความสุขในสิ่งที่ตนมีนะจ๊ะ